ลุยกันนะครับ เดี๋ยวผมมาแป๊บหนึ่ง อ้าว เราจุดโทษเหรอ อ๋อ ได้จุดโทษ ใครยิงอะ เปเรสนะครับ โอ้โห ทำไมได้จุดโทษ เอาก็ดีครับ ดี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  นำเร็วนี้ก็ดี ก็อุ่นใจหน่อย โอ้โห เรียบร้อยไหม โอ้โห เปิดมาลูกนี้ ขี่นาน ไม่ มาโค ยังไง ไม่ ขออีกสักลูกเธอ ล้ำไหมไม่ล้ำเหรอ ไม่ล้ำก็เปิดมา เปิดมา นั่นแหละ เออ เยี่ยม ผมคิดว่าล้ำนะเนี่ย ตอนแรก ดูว่าจังหวะนี้ คีนาน เจตเลอร์ จ่ายมาให้ฟานเต็กแล้วพลิกมา โอ้โห ล่อเป้าเลยครับผู้รักษาประตู สวย ค่อยๆหาช่องไว้ สวย นั่นแหละ สวย ล่อเป้าแล้ว โอ้โห เปิดมา อีกทีนึง ได้ไม่ได้จ่าย โอ้ สวยครับ ลูกนี้ โยนมา ข้าม โอ้ย สวย เฮ้ย โอ้โห เชี่ย โคตรสวย แต่มึงยิงออกเองได้ไงวะเนี่ย ไอ้ยา ยิงแล้ว โดนยิงแล้ว ไปไปไปเลย เปิดมา สวย พลิก เปิดมาขึ้นโขกโอ้ย อ้าว กำโดนแล้ววะผมไม่ได้ดู โยนบอลยาวมา มงโอ้โหแล้วแทงเลยปะเนี่ย โอ้ ไอเชี่ยฉลับ โอเค ก็ต้องมีการเปลี่ยนแผนนิดนึงเพราะว่า เรามีเกมเขาเรียกว่ามีเกมกลางสัปดาห์นะครับ เจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ฉะนั้นเราต้องมีการเซฟนักเตะหน่อย เฮ้ย โอเค10 นาทีนะครับ <laughs> จากเล่นเกมแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเล่นเกมแบบง่ายๆนะครับตอนนี้กลายเป็น เล่นแบบ safe safe หาตัวเอง เอามาครับเตะมุมจังหวะนี้ บีบุชี่ยังไง เดี๋ยวมาดูกันว่าจะโขกได้ไหมนะครับ เปิดมาขึ้นโขกโอ้โห คนเดียวครับแต่ข้ามขาดนะโอ้ย เปิดมาโอเค เฮ้ยพลิกได้ด้วย ยิงเอ้ยมันก็เอาเรื่องจริงเลยปีดิกีเรา ไปจัดไป เอาไม่ได้นะสองคน เปิดมา เจ็ดเลอร์เจ็ดเลอร์ยิงโอ้โห เอาชนะบอ โอ้โห คิดว่าหายแล้วลูกนี้ ยังไงครับลูกนี้ ถ่วงเวลาเก่งอีกแล้วครับเจเลอร์ โยนมาขึ้นนี้เอา เอ็มชานจ่ายให้ไดเบอร์นาวเอ็มไดโอเมนดี้จะยิงเอ้าโอ้โห โฟร์ยิงครับแต่ว่าตรงตัวครับยิงดีครับแต่ว่าตรงตัว เก็บได้จ่ายให้โฟร์โฟร์โยนคืนครับที่ เรียบร้อยครับ เป็นชัยชนะนะครับที่มาตึงท้ายเกมนะ ตอนแรกไม่ตึงเลยนะครับแล้วก็มาตึงท้ายเกมแต่ก็ผมว่าไม่คุ้มนะเพราะว่าผมเสีย มิดฟิลด์อีกแล้วอีกหนึ่งคน <sighs> ผมเซ็งตรงนี้แหละ